โจรลักอาหารกระป๋อง
เอาเลยเอาเลยโฟกลับ
ไหนบ้านอยู่ไหน
กลับบ้านเลยกลับบ้าน ไอ้ที่แบกให้ เอามานี่ ใส่ดีเลย ไปทายกิน
มันรู้ได้จังไหนเอา
นี่โฟมาโฟ
ยังสิไม่หนึ่ง
ข้าวเลยลูกเด้อ เอา
แนวกินบอก
มันสิไปกิน มันสิเอาไปใส่บัตร อย่าไป โฟมาโฟ โฟมา เอามาก่อน
ปานว่าเจะคว้าของสิกัดได้
เอามาก่อนเอาไป
คือว่าจังไหนล่ะหันคือจังอันลิงได้ปลากระป๋องกันไหม
เอาแม่แตว
เอามาเอามาก่อนเอามาก่อนเดี๋ยวเปิดให้เอามาเนี่ย
ได้กิน
ยายจะเปิดให้เอามา
เอามาก่อนเอามาก่อน
มันจะแหล่งหาหลักกว่าน้
มึงมาเก็บแขวก็ล่อมึงตัวมา
ำน้ำไรเฮียหยุดหยุดเอามาลูกมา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 
มาแม่